What do you think about this year, Gerhard?
It's a strong field, but she is strong. Let's see. I cross my finger for, for her, also for Miss Poland, of course.
Thank you. Miss Poland is so nice too. You just uh, arrived today?
Okay. Yes.
Okay, Gerhard. Tomorrow we have a town hall in the morning.
I think so.
Okay.
So enjoy your time.
เกอร์ฮาร์ด นะคะ Thank you.
ก่อนชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์ด้วยนะคะ และฝากกด Subscribe ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Hola Universo, Hola El Salvador, Soy Antonia Porsild, con mucho orgullo, representando Tailandia. สวัสดีค่ะ นิวนะคะ จากช่อง BBanana Channel นะคะ วันนี้นะคะกำอกกำใจก็มานะคะ คุณเกอร์ฮาร์ดเจ้าของ Miss Supranational นะคะ จากประเทศโปแลนด์นะคะ บินตรงนะคะ มาเชียร์น้องแอนโทเนียโพเซลของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ นิวชอบมากเลยนะคะ โมเมนต์แบบนี้ก็คือเป็นโมเมนต์ที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะเอ่อรักเด็กคนหนึ่งแล้วก็มองเห็นโอกาสนะคะในอนาคตแล้วก็มอบกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนนะคะสำหรับคุณเกอร์ฮาร์ดนะคะก็เป็นเจ้าของเวที Miss Supra นะคะที่ประเทศโปแลนด์นะคะที่แอนโทเนียโพเซลของเรานะคะได้ครองมงกุฎถึง สอง ปีซ้อนด้วยกันนะคะแล้วก็ได้มอบภารกิจต่างๆนะคะให้กับน้องแอนโทเนียมาโดยตลอดนะคะตลอดการดำรงตำแหน่งทั้งอีกทั้งยังนะคะหลังจากเออมอบตำแหน่งให้กับผู้ชนะการประกวดต่อจากน้องแอนโทเนียคุณเกอร์ฮาร์ดก็ได้มอบนะคะสิ่งดีๆแล้วก็มอบงานมอบหมายงานต่างๆให้น้องแอนโทเนียอยู่เป็นเรื่อยๆนะคะเป็นระยะนะคะตอนนี้คุณเกอร์ฮาร์ดนะคะก็มารอเชียร์น้องแอนโทเนียนะคะอยู่บริเวณที่แม่ปุ้ยกับป้าจี้อยู่เลยนะคะอยู่รอเชียร์เหมือนเอ่อผู้มาเชียร์ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็น่าจะอยู่รอเชียร์ในรอบ Preliminary นะคะแล้วก็ในรอบ Final ต่อไปด้วยนะคะยิ่งใหญ่มากเลยนะคะในการมาครั้งนี้ของเจ้าของเวทีนะคะเอ่อยักษ์ใหญ่นะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแกรนด์สแลมเหมือนกันนะคะมาเชียร์นางงามคนคนหนึ่งนะคะในอีกเวทีหนึ่งนะคะถือว่าให้เกียรติมากๆเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศจังหวะที่แม่ปุ้ยนะคะ เจอคุณเกอร์ฮาร์ดนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์นะคะในช่องของป้าจี้นะคะ พูดได้ไหมพี่จี้ เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
เอ่อ Miss Supra
โอ้
เกอร์ฮาร์ด เกอร์ ฮาร์ด
Congratulations, you get a good
Thank you Gerhard.
girl. Yeah, you get a well-prepared
Gerhard is my Thank you.
contestant.
Gerhard is my best friend, and you know Antonia uh, talk about you to me.
Of course.
She said Gerhard very good, take care of her all the time, and she very appreciate you, Gerhard.
Thank you.
And how about, what do you think about this year, Gerhard?
Thank you. It's a strong field, but she is strong. Let's see. I cross my finger for, for her and also for Miss Poland, of course.
Thank you. Miss Poland is so nice too. You just uh, arrived today?
Okay. Yes.
Okay, Gerhard. Tomorrow we have a town hall in the morning, right?
I think so.
Okay.
So enjoy your time.
เกอร์ฮาร์ด นะคะ Thank you. เกอร์ฮาร์ด
เออ
สวัสดีครับ
เป็นสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
ครับผม
คุณพ่อเกอร์ฮาร์ดของแอนโทเนียนะคะ สนิทกันน่ารัก
Okay.
เออ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เลอใจมาจริง
เออ แล้วก็แอนก็น่ารักกับเขามากไม่คือเขาเธอยังงงเลยว่าดราม่าบ้าบอมีไปได้ไง
ๆค่ะแม่
เกอร์ฮาร์ดก็พูดกับแม่ว่าแบบ crazy อ่ะ เพราะว่าเขารักแอนโทเนียมาก
เออ อ่าฮะ
ฝรั่งไม่สตออยู่แล้วอ่ะกูก็พูด
ถูกถูกถามตรงตอบตรง
แล้ว แล้วลุงเกอร์ฮาร์ดแกก็อายุปูนนี้แล้วแกไม่ได้มามีเวลาสตอหรอกค่ะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยนางก็บอกตลอดว่าแอนโทเนียเป็นคนน่ารัก แล้วก็
อ่าฮะ
congratulation กับแม่ตลอดว่าเป็นไม่เท้าแม่ไหมเกอร์ฮาร์ดเออ
อ่า
เกอร์ฮาร์ดก็จะคุยกับแม่ตั้งแต่วันที่แอนมงลงว่า congratulation to you นะปุ้ย you get a, a diamond from the competition อย่างเงี้ย
อือฮึ อืม ลด
เออ
อีกรอบอีกรอบ
เกอร์ฮาร์ดคือ the owner of the Miss and Mister Supranational Miss Supra นั่นแหละ
เจ้าของคนเก่า
เจ้าของเขาเป็นอินเตอร์นะ
เจ้าของเอออ่าฮะอ่าฮะเออไม่ใช่อินเตอร์อ๋อโอเค
ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเจ้าของเออ ก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ค่ะนะคะ
โอ้โห
ก็ เลิกค่ะชีแล้วค่ะ
ฉี่แล้วค่ะ
แล้วเธอก็ปิดไลฟ์เลย
ค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของเวทีนะคะแกรนด์สแลมด้วยกันนะคะมาเชียร์นะคะนางงามคนหนึ่งที่อีกเวทีหนึ่งนะคะถือว่าให้เกียรติมากๆเลย อันนี้เป็นโมเมนต์ที่นิวชอบมาก แล้วก็ชื่นชอบกับการให้เกียรติกันนะคะการแสดงความคิดเห็นกันชื่นชอบการเชียร์แล้วก็การที่ไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ใดๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือตั้งใจมาเชียร์น้องแอนโทเนียโดยเฉพาะนะคะอันนี้นิวต้องชื่นชมคุณเกอร์ฮาร์ดมากๆนะคะมีน้ำใจนักกีฬามากๆเลยนะคะก็ต้องอวยยศให้คุณเกอร์ฮาร์ดสามสิบพุ่มทองด้วยนะคะแมตช์นี้ต้องอวยยศแล้วจริงๆนะคะคุณเกอร์ฮาร์ดเอาไปจากช่องเราเลยนะคะสามสิบพุ่มทอง นอกจากนี้นะคะยังมีดารานักแสดง อินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็นักธุรกิจนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เข้ามาเชียร์น้องแอนโทเนียนะคะไทยแลนด์ของเรานะคะ หลากหลาย สาขาอาชีพนะคะ มากมายเลยนะคะ อันนี้ดูได้จากเพจ Miss Universe Thailand นะคะ เข้ามาแท็กเยอะเลยนะคะ
นามของเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ
แล้วก็นิว
ขอ
สนใจคนคนหนึ่งนะคะ
ส่งกำลังใจให้แอนโทเนียและขออวยพรให้แอนโทเนีย
ว้าวมากเลยนะคะ ก็คือผู้บริหารจาก
ประสบความสำเร็จ นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย
Central Group นะคะ มาเชียร์ด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ
แล้วก็นำมงสาม มาให้คนไทยได้ชื่นชม
สวัสดีครับแอนโทเนียก็วันนี้เอ่อเจมขอเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็สู้ๆนะครับแบบไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องกดดันเลยเพราะว่าแอนทำมาได้ดีมาโดยตลอดนะครับจะคอยเชียร์แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับผมก็จะคอยเชียร์แอนนะสู้ๆนะเต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้เสมอเลย
ในนามของเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ ขอส่งกำลังใจให้แอนโทเนีย และขออวยพรให้แอนโทเนียประสบความสำเร็จ นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย แล้วก็นำมงสามมาให้คนไทยได้ชื่นชมกันนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณผู้บริหารจากเซ็นทรัลกรุ๊ปด้วยนะคะ งานนี้น้องแอนโทเนียได้รับกำลังใจไปเต็มๆเลยนะคะ อย่างที่รู้นะคะ ผู้หนึ่งในผู้บริหารของเซ็นทรัลกรุ๊ปก็คือนางงามจักรวาลคนที่หนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็คือคุณอภัสราหงสกุลนะคะ ก็เป็นนางงามจักรวาลคนแรกของไทยนะคะ ก็ ได้แรงเชียร์นะคะ ส่งกำลังใจมายัง El Salvador นะคะ งานนี้ต้องแอบกระซิบนะคะ ผู้บริหารของเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ เมื่อน้องแอนกลับมาแล้วนะคะ เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เยอะๆด้วยนะคะ อันนี้ต้องฝากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็มาปลื้มอกปลื้มใจไปด้วยกันนะคะ สำหรับแรงเชียร์นะคะ จากที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณเกอร์หาดเวที Supra นะคะ แล้วก็จากนะคะ ผู้บริหารของเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ดารานักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ก็ตอนนี้เข้ามาเชียร์น้องแอนโทเนียนะคะ อย่างล้นหลามเลยนะคะ โดยเฉพาะ คนประชาชนชาว El Salvador ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากจริงๆนะคะ สำหรับประชาชนชาว El Salvador เป็นตัวแทนในการเชียร์น้องแอนโทเนียอยู่ที่ เวทีการประกวดอยู่ที่หน้างานนะคะ แล้วก็ในวันจริงเนี่ย หวังว่านะคะจะเข้ามานะคะให้กำลังใจน้องแอนนะคะ ซึ่งนะคะจะมีกองเชียร์ของลาตินนะคะ ที่เราเคยเห็นมาค่อนข้างที่จะเป็นกองเชียร์ที่คึกคักมากๆเลยนะคะ ชาว El Salvador ชาวไทยก็ต้องฝากด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องแอนที่นู่นด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วย ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ เอ่อ ไม่เป็นไรนะคะ ในรอบหน้าถ้าเราเจอกันอีกสัญญากับนิวนิดนึงนะคะว่าถ้าเจอคลิปนี้อีกนะคะ ก็ กด Subscribe เข้ามาด้วยแสดงว่าเราเป็นผู้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นิวก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ